มันให้ว่าเป็นดอกนี่
อันนี้
จิ
ตึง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 
แนว
มันสิสูงอยู่เด้นี่
ตึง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 
สูงตัวเบิ่งในขายาวคน
ตาตีตี
เบิ่งเรียบ
ตาตีตี
เบิ่งเหนียวย่างรถ
วันนี้นาริตะมาหาลุง
เอาไว้
โอ้ยป้าป้าป้า
หาแม่ตัวเนาะมันถูกเนาะ อ่ะตึ๊ตึ๊ตึ๊ นี่อุ้มลูกได้แล้วเจ้าแล้ว
<laughs>
กำแนนนิ่งติ่งกำปั่น
ตาเอ๋
จับจับ จับแย่ว่าจับ
นั่นน่ะ นั่นน่ะ
ย่ามใดน้องสิใหญ่น้องใหญ่หนูสิพาน้องไปใส่ก่อนไปปีนก็ห่วง
เออเป็นนอนยิ้มใส่พ่อ
เฮ้ย ใครเนี่ยอันนี้ใครเนี่ย
ใจกล่อง
ใครคะเนี่ย
รู้จักพ่อจักแม่ไว้เนาะ
อันนี้ใครเนี่ย ฮะ ผู้ใดอ่ะผู้ใดอ่ะ
เห็นน่ะ
ฮะผู้ใดอ่ะผู้ใดอ่ะ
เลี้ยวมึง
ผู้ใดอ่ะ
เออ
ผู้ใดอ่ะ
หาหน่อยเอ้ย
เห็นน่ะ
บอเสียให้เอาไหมน้อง
เห็นน่ะ
เย็นจ้อยๆอยู่บ่นี่
หัวใจพ่อเพิ่น
ฮะ
กีดอย่างนี้หมดไหมคะ
เย็นแล้วจะมามากคำ
หมีน้อย หมีน้อย หมีน้อยอยู่กับแม่ยุ้ยเหรอคะเออน่ะเออน่ะ หมีน้อยโทรศัพท์ฉันหน่อยค่ะ อาทายลูกกับแม่อยู่ไหนแล้วเนี่ยทายลูกกับแม่อยู่นู่น
โอ้ย
เอ้า
ยังอยู่
ข้ออันเพิ่นงู
อ่าอันหนึ่งสองเก้า
สีเดียวกันเลย
เอาถ้าสิเบิ่งอันไหนยันเนี่ยเบิ่งกล่องได้ยัน
สีชมพู เบื้องกองเปลี่ยน
มันก็บ่ดำดอกในกล่องมันดำซื่อๆเนาะ
ในกล่องมันดำ
ตัวจริงนั่งประดำเด้อ
อ่ะจริงอ่ะจริงอ่ะจริงอ้า
พอก็แม้นขาวอยู่
ติงติง ติงติงกะ
เห็นน่ะ
มันดำใหญ่มากกับจักหน่อยกับเหมือนออกเหมือนออกกับขาวคือเรา
ดำมากกับมื่นดอกคือเก่าพ่อกับแม่ค่ะ
ถ้าพอก็แม่บ่ดำ
เอา
ว้ายเอียะ
โอ้ย
เจ้าเยอะตลอดกาลนานเทิน
ผู้ใหญ่ไว้เด้อเอีย ฮะ ผู้ใหญ่ไว้เด้นั่นน้อยๆนั่นบ่เอียจักเทียเห็น
ไม่เหลือหรอ
อืม
บ่มันบ่ผู้ใหญ่ถ้าเอียน่ะผู้ใหญ่ไว้มันกินเก่งแต่ว่ามันเอีย
เออ กินเก่งเหรอกินหลาย
นี่น้องบ่น่ะบ่เอียจักเทียโลด
ซีออนก็บ่ยิ้มบ่ลูก ซีออนก็บ่ยิ้มบ่เขาว่า
เบื้องกล้องแบบโปรสายตาโลด
จะเอ๋ ฮะ ไหนไหน ไหนพ่อแกล้งหนู
ลูกดาราเนาะ
พ่อแกล้งหนู
มากล้อง
พ่อแกล้งหนู
เลี้ยวนำวะ
เออ
เรื่องที่มันเปลี่ยน
เพิ่นน่ะ
ได้หมอว่าลูก
<laughs> ระวังลมนะ
เมืองนอกนะลูก
เคยค่ะ
โอ้ย
ให้หมอเขาลูก
เสียงหมอกชี่มันเย็นละ
อืมเย็น
จุดตึงจุดตารึตึงจุด ตึงจุดตารึตึงจุดจ้า
ปากเบะๆนั่นน่ะปากผู้ใดอ่ะ
อะไรนะ ปากผู้ไหลเอาปากผู้ไหลมันปากพ่อมันบ่
พกมาด้วยนะครับผมพกอันนี้มาด้วย พกตะกร้ามานำ กระตาตะกร้า <laughs> กระตาตะกา
อุ้ยน่านั่นน่ะ นี่สั้นๆนะคะ คือพอเด้อแพ้ว
อาบน้ำไม่
พยายมาเลยพยายมาเลย
อาบน้ำไม่แห้งคือค่ะ
พยาการมาเลย
แต่ว่าเด็กน้อยผู้หญิงคือพอแล้วมันวาสนาดี
เพลิน แบบรออาบน้ำไม่นั่น
คือพอค่ะ
คือผู้ชายเนาะ
แบบรอ
มีแต่ผู้ใดว่าคือผู้ชาย
หนูเหรออาบน้ำไม่มันเปิดผมไปนั่งค่ะ
สาวหล่อเนาะสาวหล่อ
แบบรอเลยลูก
สาวหล่อสาวหล่อ
เป็นจังใดล่ะ
ดินน้ำลาย
กินอยู่บ่ให้ของหวานพะยอมมา
ไอ้เต้าไอ้เต้าอะไรนี่อันนี้เต้าอะไรเนี่ย
น่าแล้วเสือก็หมีเหรอ
เฮ้ยเฮ้ย
ตัวสร้างครับ ตัวสร้างคากีฬานะ ข้อแข็งใกล้ครับ
เอา
มาแล้ว
ตอนนี้เฮากับยูทีบ้านสวนนิลุยนะครับผมรอบเย็นนะครับผมก็เอาน้องนาริตะมาเล่นกับ แม่ลุยนะครับผมแม่ยุ้ยนะครับผมเอาหลานมาเล่นน้ำเพลินเพื่อนคิดฮอนหลานเพราะอยากเห็นหน้าร้านนะครับผมกะ เอามาเล่นน้ำเพลินนะฮะ กลับมาบ้านวันแรกก็อยากที่จะ เห็นหน้าน้องนาริตะก็เลยพา มาเล่นบ้านสวนนิลุยชาแนลนะจ๊ะ บ้านสวนนิลุยพี่น้องมองเนี่ย บรรยากาศดีไหม เพิ่นดีใจหลายเพื่อได้กลับบ้านมานะครับผมกะ ดีใจที่ได้กลับบ้านนะฮะ พูดบักฮุงพี่น้อง บักฮุง บักฮุงมะละกอ มะละกอ มะละกอ บ้านนิลุยชาแนลเขาสร้าง เพิ่งเสร็จอีกหลังนึงเป็นหลัง mini size นะครับผมซึ่ง อยู่ข้างกันกับหลังที่เขาสร้างไว้อันนี้เป็นหลังแรกที่เขาสร้างไว้นะครับผมอันนี้ก็เป็นออฟฟิศที่เขาจะสร้างขึ้นมาเพื่อเอาไว้ทำตัดต่อ นั่นนี่นู่นนู่นนี่นั่นนะครับ เพิ่นกระลาดปูนนะพี่น้องบ้านนี้เรื่องเพิ่นกระลาดปูนเพราะว่าเพิ่นจะกลายว่าเอาไปโยนเขียนยังสิแม่ โอ้ยกายว่าสิโตรุ่งบัดนี้คือสิเอามาคักแน่แท้ เพิ่นกะนี่ ลาดปูนตะเกียตะก่อนมันจะเป็นขี้หินแห่ ตะกี้นี่เป็นขี้หินแห่พี่น้อง ขี้หินแห่ว่าไทยปนลาวนี่แหละเฮา ตะก่อนมันเป็นขี้หินแห่บัดที่นี่ เพิ่นก็ว่าเพิ่นกะว่าจะได้เขียนรถเข็นหรือว่าช่วงกายภาพบำบัดเพิ่นจะได้เขียนรถเข็นเขาก็เลยแบบว่าราดปูนเลยนะครับผมเพื่อที่จะ รถเข็นได้อะไรเงี้ย โอ้ บ่ขี่หลายมื้อหลายรถบ่ติดเตะ รถข่อยยางแปะอยู่เฮียนผุดบ่ได้ไปสูบอยู่ ห้องข่อยแปะจะไม่มองแปะเด้แปลว่าเป็นเขือบก็แปลว่ามีร่มเลยอ่ะ โอ้คิดหาลูกไส้เนาะ เตะ สวัสดีค่ะแม่ทุจ้า อาคลิป ของข่อยกับบริคิดจักเถื่อขี่อยู่
ลูกสาวคนบอก
มาหาแม่ยุ้ย
ป่า
หยัง
อยู่ไปลำทาง
อ้าว
เอาไปสั่นได้บานนี่ลูกพี่ว่าแพงแม่สั่น
ให้แม่อุ้มน้องนี่ลูกแม่อุ้มบาน
เฮ้ยบ่แม่ได้รู้ไหมล่ะบัดนี้เอา
เอาแม่ได้น้องแม่ได้น้อง
ฮะ
มาเอาลูกเจ้านี้นี่
อุ้มน้องแพงแม่
มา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 ป่าอุ้มมาป่าอุ้มโอ๊ย
แพงแม่
จะสั่งหักเนาะ
หาแม่แม่เด้อหาแม่แม่เด้อ
โอ้ยสิแย่งแม
โอ่้ยมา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 
โอ้ย
เขาท่าลก โอ้ยมาลูก
<laughs> หนาวบัดนี้ลุย
ว่าเพิ่งจะหนาว
หนาว
หนาวกว่าปกติเนาะ
หนาวอ่ะ
ถ้าแน่เขาเงื่อนตัวมันหนาวเนาะลมมันลมได้อยู่นี่
แค่พาผมก็ได้ผู้แรกที่แค่ห้ามได้ลูกไข่
เออ
ลูกชายจะปี
มูกันได้นี่มูกันได้นี่
เด้อ
เจ๊ลูกไผ่แล้วนี่ ลูกชายเธออันนี้มอใดก่อนเดี๋ยว ลูกชายอันนี้มอหนึ่งเลยอะเจ๊ลูกไผ่แล้ว
สาวอยู่คนหนึ่ง
ลูกใครอ่ะ
ชอบไหม
เอ้ย ยิ้มใช่ไหมดิ มึงมาเอาปีนหูในลูกหูเกิง
เรียบร้อยอย่าง
ตัดเลื่อยอยู่เรียนยาวเร็วเร็ว จะมาต้องเดือนหยุมหนาเจ้าของ
เอาไหลอีกแล้ว
เอามาเจ็บอีกแล้ว
ขาวอะไรแหละ จ้าจ้า
กินนมเก่ง
จ้าจ้ากินเก่งจ้า มื้อคืนนี่กินเจ้าอ่อนมาเธอเดียว ต่อกันหกอ่อนคือ แล้วก็นอนหลับมิดอิ่มซิม มาแค่ะ มาแล้วค่ะสวัสดีแม่คุณย่าในลูกสวัสดี
คืนนี้จะมานอนมายุ่ยเหรอวันเนี้ย
วันนี้มาเฝ้านะคะมา <laughs> อยู่เป็นเพื่อนก่อนนะคะ
รอ
ไม่เจอนาน
เดี๋ยวตามมาเดี๋ยวตามมา
<laughs>
ตามมาเล่นมาอันนี้เฉย
อ๋อมา ก็มาคุยแบบว่าแบบคุณแม่ไม่เจอกันนานนะคะก็มาคุยกันอะไรอย่างงี้นะคะ
ๆอืม เป็นไงบ้างครับรู้สึกไงวันนี้
ก็ กี่โมงฮุบแหละครับมันรู้สึกว่าแบบว่าคือจังแบบว่าเห็นเพื่อนมาแล้วอะนะ
อืม
แล้วก็รู้สึกแบบว่าเห็นแล้ว เขาเรียกดีวะ แบบว่า
ดีใจ
เออดีใจปลาบปลื้ม
น้อยไม่แก้มนี่
เนี่ย
เย็นไว้ล่ะ ท่านได้สร้างเบิ่ง